สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋กฤษฎีธรรมาภิวันนะครับ วันนี้จะมาตกผลึกเรื่องคำตอบที่ดีเริ่มต้นจากอะไร อ่ะ ลองคิดแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์กันมา ผมว่าน่าจะเคยได้ยินแหละว่าคำตอบที่ดีมาจากคำถามที่ดี จริงๆก็ถูกแต่ไม่ทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าคำตอบที่ดี มาจากคำถามที่ดี และคุณถามใครครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยแม้ว่าเราจะตั้งคำถามได้ดีนะฮะ แต่ว่าเราไปตั้งคำถามกับคนผิดคน ถ้าวันนี้เนี่ยเราไปถามวิธีการหรือความรู้สึกกับคนที่ลดน้ำหนักไม่สำเร็จว่าการลดน้ำหนักมันยากไหมอ่ะ การปั้นหุ่นมันยากไหม คุณก็จะได้คำตอบว่ายากครับ ซึ่งคนที่เขาให้คำแนะนำคุณเขาไม่ได้โกหกนะ เขายังทำไม่ได้ เขาก็รู้สึกว่ามันยาก แต่ถ้าคุณไปคุยกับคนที่เขาทำได้ คนที่เขาผ่านประสบการณ์แล้ว success มาแล้ว เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ มันมีเทคนิค แต่ว่ามันต้องมีวินัย 1 2 3 4 บอกวิธีการมา วันนี้คุณถามว่าอยากจะสอบติด entrance หรือมหาลัยดีๆ แต่คุณไปถามคนที่เขา สอบไม่ติด คนที่เขาไม่สามารถผ่าน entrance ได้ เขาก็จะบอกโอ้มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันยาก มันโอ้สำหรับใครบางคนว่ากันไปในมุมมองของเขา ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เขาคิดแบบนั้นจริงๆนะ แต่ถ้าคุณไปถามคนที่เขาสอบติด ไปถามคนที่เขาสามารถประสบความสำเร็จด้านการศึกษา เขาก็จะบอกเทคนิควิธีการมา หรือแม้แต่ในวงการธุรกิจเองก็ตาม เวลาเราไปฟังไอเดียมา เวลาเราเห็นอะไรที่เป็นโอกาสนะครับ แล้วคุณก็ตั้งคำถามได้ดีเลย แต่คุณไปตั้งคำถามกับคนที่เขาไม่เคยประสบความสำเร็จในธุรกิจ เขาไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะมีชีวิตที่ดีหรือว่าการเงินต่างๆนะฮะ คุณก็อาจจะได้มุมมองที่เขาเชื่อ แล้วมันก็ถูกต้องในมุมของคนคนนั้นนะครับ แต่มันไม่ใช่เรื่องที่เราจำเป็นจะต้องเชื่อแล้วก็เข้าใจแบบนั้น ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เวลาเราจะถามอะไรใครนะครับ อย่าลืม ถามให้ดีและเลือกถามให้ถูกคน เลือกถามคนประสบความสำเร็จ รับรองว่าคำตอบจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาล แล้วพบกันใน EP ถัดๆไปกับเฮียตี๋ตกผลึกวันนี้ สวัสดีครับ